ทุกคนอยู่ที่ร้านสวนผาแดงศรีราชา ร้านนี้เราซื้อต้นไม้แกประจำนะ ใครสนใจมาซื้อได้แกแนะนำได้หมดเลย แล้วก็ราคาไม่แพงจ้ะ ป้าจ๋า จะเอาดินไปปลูกผักสวนครัวต้องใช้ดินอะไรอ่ะ อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
หกถุงร้อย
สามถุงร้อย หกถุงร้อย
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบ งั้นเดี๋ยวถามแป๊บหนึ่งคุณตา ไปเลยจ้ะวัว นี่นะคะ ได้ดินมาแล้วจ้ะ ดินห้าปุ๋ยคอกหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท เอาไปปลูกผักสวนครัว ถามได้หมดเลย ใช้ดินอะไรไม้ไหนปลูกแดดปลูกร่ม ถามคุณลุงได้หมดเลยจ้ะ อยู่ตรงคอเขาศรีราชาค่ะ ร้านชื่อสวนผาแดงศรีราชา แล้วเดี๋ยวเรากลับไปปลูกผักกันต่อที่บ้านค่ะ ทุกคนเราจะขนดินไปตรงจุดเกิดเหตุกันนะ จะไปปลูกต้นไม้กัน นี่ได้ดินมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพัดให้คนถ่ายก่อน ไปทุกคนขนดินกัน ได้ดินมาถุงนึง แม่ให้วางตรงไหน เอาไว้ไหนเสีย นี่เหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขนดินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะจ๊ะ เฮ้ยมันดินคนละดินกันนะเนี่ย อันนี้มันดิน สำหรับต้นไม้และไม้ใหญ่ มันต้องใช้น้ำเปล่า
อืม
เราต้องไปเอา คนเดี๋ยวเราแกะถุงดินก่อน แล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ใช้ตู้ได้แล้ว โอเค บุกกันเลยทุกคน น้องแมวก็ต้องมีส่วนร่วม วางข้างล่างเลย เห็นอยู่ไหม จ๊ะ เมียวก็คือมาสำรวจแม่ทานเมียว อันนี้พอไหมแล้วเราก็ใส่พริกลงไปหรอแม่
อืม
นี่แล้วเดี๋ยวเราเด็ดเด็ดต้นพริกเอาต้นพริกออกมา ชึบนี่วับแล้วเราก็ใส่ลงไป คุณหลุมนี้ใช่ป่ะคะ นี่หรอ ได้ไหม
ได้
ลึกไปไหมไม่รู้แล้วก็ เราก็ตักดินต่อ ปึ๊บ น้องช่างเหี่ยวแล้วก็น้องจะรอดอยู่กับเราไหมล่ะ อย่างนี้หรอ ได้ไหมคะ
อือฮึ
ได้ไหม เออ แล้วเดี๋ยวพอปลูกกระถางแล้วเสร็จแล้วต้องเอาลงดินไหมแม่
เอาลง
เดี๋ยวไม่ต้องซื้อพริกกับมะนาวกินแล้วทุกคนปลูกเองครับ เดี๋ยวมาดูว่าแปดต้นของเรา ที่สุดแล้วจะ รอดกี่ต้น ไม่เอา มันต้องดินเต็มเลยไหมหรือไม่ต้อง
ดินเต็มเลย แน่นๆ
หลังสู่ฟ้านาสุด แปลกนะแต่พอปลูกเป็นเม็ดมันไม่ขึ้นเลยว่าเอามาเป็นต้นๆแบบนี้เผื่อมันจะรอด นะทุกคน กดโคนแน่นๆนี่ น้องดูโรยราอ่อนแรงเหลือเกิน เราเป็นมือใหม่นะทุกคน ถ้าแบบใครแบบว่าเป็น professional ดูแล้วก็ ขัดใจก็เม้นเบาๆหน่อยนะ <laughs> แนะนำกันได้ พริกอะใช่พริก พริก อันนี้คือต้นพริกนะทุกคน <laughs> เราไปทำฟันมานะวันนี้รักษารากฟันทุกคน แปรงฟันกันดีๆนะจ๊ะทุกคน อ่ารักษาราก โดนล็อกล้อด้วยอ่ะทุกคน เสียไปห้าร้อยว่ะ ขอให้คุณอยู่กับเรา เราจะดูแลคุณอย่างดี กดแน่นๆใช่ไหม อันนี้เราต้องเติมดินใช่ไหม ต้องเต็มเลยไหมแม่ อืม ได้แล้วสี่ต้น แหมมีเสียงนกร้องด้วยทุกคน โอเคเนาะ ได้ไหมแน่นอยู่เนาะ แน่นอยู่ไหมแม่ พอแล้วป่ะ <laughs> อันนี้เป็นผู้คุมงานนะคะ เอามาดูค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วสี่ต้น เดี๋ยวมาดูอีกสี่ต้นกัน ดูอีกสี่ต้น ของปลูกผักปลูกหญ้ากินนะ เศรษฐกิจในบ้าน แม่ก็คือถ่ายแมวแล้วลูกสาวเขาไม่ถ่ายดิฉันละ มือแล้วจ้ะ ถ่ายน้องถ่ายน้องเขาหน่อย น้องเขาน่ารัก เหลือจิ๋วตัวเดียวแล้วนะทุกคน ลูกชายเรามัน ปฏิเสธการรักษาเราพานางไปหาหมอแล้วจังหวะที่เอานางลงจากรถอะเราไม่ได้ใส่ตะกร้าไปไงวันนั้นเราอุ้มแล้วเขาก็เลย หนีไปเลยอะ ไม่ไว้ใจ ขอให้นางไปเจอคนดีๆเราหากันอยู่แม่เราไปตามหาอยู่วันนึงไม่เจอ ก็เลยแบบบอกคนแถวนั้นไว้ว่า ถ้าเจอก็โทรบอกด้วย เดี๋ยวก็ไปเจอคนดีๆพาไปรักษา ลง ตอนแรกไม่ได้ซื้อดินนะปลูกพริกก็แบบว่าปลูกไปเลยใช่ไหมทุกคนแล้วมันตายตอนนี้ก็เลยแบบว่าลองซื้อดินมาดิเผื่อว่าดินเขาดีแล้วมันจะรอด สรุปอยู่ที่คนปลูกปลูกพันนี่ ดมดม ยังไงเนี้ย เหลือจิ๋วตัวเดียวแล้วจิ๋ว อ้าวจิ๋วจิ๋ว อารามหลวงไหมล่ะจิ๋ว ไม่ขูดเฮ้ย บอกว่าให้เอาดินแน่นๆ จิ๋ว อ๋อจิ๋วเขาตบดูว่าถูกต้องแล้วมิ้นทำเธอทำถูกต้องแล้ว ทำดีมาก เฮ้ยเฮ้ย นั่งเฝ้าถ่ายแมวดูดิ ดูดูชมวิว ต่อ หาน้องต่อ เดี๋ยวทุกคน จะมีพริกกินกันแล้ว มา ขึ้นมาอ่ะ คือ วางตรงนี้ใช่ไหม อันนี้นะ เรียบร้อยคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ใครชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ปิดไปกันด้วยน้องแมว จิ๋วเฮ้บ๊ายบาย รดน้ำอีกสักหน่อยนี่ ก็ อยู่นานๆ ออกเม็ดพริกให้กินให้ชื่นใจหน่อยสิจ๊ะ นี่น้องเหมียว ทำไรอะนุช <laughs> บายบายทุกคนดูน้องแมว อ่ากินน้ำโชว์ไปหน่อย ใช่ไหมจิ๋ว ใช่ไหมจิ๋ว